แนะนำตัวน้องชาย
สวัสดีครับเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าครับ
เหล็กเพชรวันนี้สีเสื้ออะไรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะ ร้อยสิบแปดปอนด์
ครับผม
เป็นไงร้อยสิบแปดนี่เคยชกยัง
ยังครับ
ยังนะเมื่อกี้มาสอบก็เกินนิดหน่อยนะซ้อมอยู่ไหนอะ
ค่ายมวยศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าครับ
ที่จังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนเราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ไม่ครับ
เห็นคลิปเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่ต้องดูเลยเหรอ
ไม่เห็นครับ
ไม่ต้องศึกษา คิดว่าใครยาวกว่ากันเนี่ย
ยังไม่เห็นครับ
แล้วเราไม่เราไม่รู้นะเขามวยประเภทไหน
ครับ
วัดกันบนเวทีเลยมาที่นี่กี่ไฟต์แล้ว
สามแล้วครับ
สามไฟต์แล้วชินชินสนามเลยนะสนุกไหมที่นี่ สนุกนะอ่าเราชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งในชีวิตเนี่ย
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดไฟไฟต์ที่ไฟต์สามสิบสองเหรอ อาวุธหลักๆของเราเข่าหรือหมัดหรือว่าศอก
แข้งครับ
แข้งซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
น้ำหนักไปปล่อยแล้วเท่าไหร่
ห้าสิบหกโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดปีครับ
คนจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์นะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้คู่แรกเลย
ฝากชาวเพชรบูรณ์ช่วยเชียร์เหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าด้วยนะครับ ครับ
เต็มที่
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับอ่าทำตัวน้อย
สวัสดีครับผมวัชรพลอบุรพรครับ
อ่า
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
เมื่อกี้มาสอบครั้งแรกเป็นไง
เกินนิดหน่อยครับ
เกินนิดหน่อยนะก็ประมาณจุดหกจุดเจ็ด
ครับผม
สามขีด
ครับ
ไม่น่ามีปัญหานะเราซ้อมอยู่ที่
ครับผม แสงมรกตครับ
ครูบาบุญซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็ สุภชัยเล็กครับแล้วก็พรทวีศักดิ์แล้วก็ไอ
อ่า
ก็หลายตัวอยู่ครับ
หลายคนนะนะ
อ่าก็ช่วยๆกันนะเพราะวันนี้มาชกกันสามคนเลยนะวันนี้ร้อยสิบแปดนี่ต้องคุมมากี่โลครับ
ครับผม ครับช่วยแก้ไขกัน สองสามโลก็ได้ครับ
สองสามโลก็ถือว่ายังสบายอยู่นะแล้วเราเก็บตัวรวมๆกี่วันเนี่ยทั้งหมดเลย
เกือบเกือบเดือนอยู่ครับ
เกือบเดือนนะเราได้เคลื่อนไหวที่ไหนมั่งหรือยัง
เกิดยังเลยครับยังเพิ่งกลับมา
ยังเลย นี่ไฟแรกในรอบเท่าไหร่เนี่ย
เกือบปีเหมือนกันครับ
เกือบปีเหมือนกันนะก็คือหายไปพักหนึ่งเลยชื่อเดิมเราชื่ออะไร
ครับผม ครับ เอ่อ เม็ดเงินครับ
เม็ดเงิน
สอวิเศษจิตครับ
สอวิเศษกิจนะแล้ววันนี้เรามาเจอกับใครครับ
เจอกับเล็กเพชรครับ
อ่าเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยเจอ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูนิดหน่อยครับ ก็เขามีลูกบู๊ลูก เดินชนก็มีหน่อยครับมีลูกบัว
อ่า วางเกมวางแผนไงดีเจอลูกบู๊แบบนี้
ก็ ตั้งรับไม่ดีครับต่อยเต็มที่ครับ
อ่า นะครับผมก็นี่ก็ในรอบเกือบปีเลย
เกินไหม
ครับผม
หนักใจไหมเรื่องแรงปะทะเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ
เออก็คิดว่าเก๋าเอาอยู่
ก็ ครับผมสอง
อายุไหร่แล้วครับ
สิบเก้าครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆก็ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
มันเป็นเป็นมวย
ไม่บู๊ไม่เดินหมัดเหมือนกันครับ
อ่ะซ้ายหรือขวา
ขวาครับผม
สูงร้อย
ร้อย หกสิบห้าครับ
อ่าชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ห้าหกสิบไฟครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ก็ ฝาก ชาวชัยภูมิครับเชียร์ผมด้วยนะครับคู่แรกครับวันนี้ครับต่อยเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ครับ
แรงดีแน่นอน
ครับ
ครับผม
โอเค